สวัสดี เอาตังไปกินขนมเล่นไหม น้องคนนี้ล่ะ เอาเท่าไหร่ดี หลวงไข่เบี้ยเยอะอ่ะ เดี๋ยวป้าหมาย เธอละจ๊ะ การเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหาหลวงไข่ บ้าแล้วหยอกหยอกนะท่านผู้ชม โอเควันนี้ตามหัวข้อเลยฮะเป็นวันที่หลวงไข่นี่โคตรดีใจ เพราะว่าวันนี้หลวงไข่จะได้เป็นสุลต่านแบบสายฟรีแล้วเข้าใจไหมลุง อยากรู้ใช่ไหมลุง ดูนี่ เย้อะไรครับท่านผู้ชมอะไรครับผมไม่อยากจิ้มโม่ <laughs> เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นการ์ดบอสศัตรูครับท่านผู้ชมโอ้ วันนี้หลวงไข่จะสร้างดงฮาเร็มได้แล้วว้า พี่บ่าวเอาอะไรพี่บ่าวทำงานดีหลวงไข่จ่ายตังค์เยอะถ้าเจอพี่โตบอกมาหาหลวงไข่กัน หลวงไข่มีของสัมมนาคุณเป็นไงน้องคาฟ้าถอนสายบัวน่ารักเลยนะจ๊ะน้องคาฟ้าอยากได้อะไรบอกหลวงไข่เลยนะจ๊ะป้าไปแล้วหลวงไข่เหมือนกิ้งก่าได้ทองกันที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมคือหลวงไข่อันไม่ค่อยว่างใช่ไหมก็มีไอ้ก้อนหินนั้นมาช่วยเล่น แล้วมันก็พาตัวของหลวงไข่ไปลงดันสตูปไว้แล้วบังเอิญนั้นการ์ดมัน drop แล้วแม้หลวงไข่นี่จะไม่ได้เป็น MVP นะเพราะว่าไม่ได้อัพ skill สายฟ้าเลย จริงๆตัวก็กากกันแหละดูนะสภาพหลวงไข่ไอ้นี่จริงๆหลวงไข่ก็พอใจแล้วนะกับของหลวงไข่ตอนนี้แม้ไม่ได้การ์ดสตูปหลวงไข่ก็โอเคสำหรับสายฟรีหลวงไข่ก็ไม่ได้ว่ามันแย่อะไรมากมายไม่ใช่ว่าสายฟรีจะไม่มีปัญญาใช้ของฟ้าหรือของทองมันก็ทำได้นี่หลวงไข่ก็จะทำอยู่นี่บางทีเราก็ไปเข้าใจผิดมากเกินไปว่าการทำของฟ้าของทองมันใช้ตังค์เยอะถ้าเราไม่รีบอ่ะมันก็ใช้ได้นั่นแหละแต่ถ้าเรารีบมันก็สู้สายเติมไม่ได้อันนี้ก็ปกติก็ต้องเข้าใจแล้วสายเติมมันถ้าเติมน้อยๆก็ไม่ใช่ได้อะไรท่านผู้ชมเติมไปน้อยๆนี่ยังสู้หลวงไข่ drop การ์ดนี้ยังไม่ได้เลยเท่าที่คุยกับลุงศักดิ์กับก้อนหินนะ อะไรเด็กอะไรมาหัวเราะอยู่แถวนี้ ลูกมาเห็นตอนอัดพอดีหัวเราะคือเท่าที่คุยกับไอ้ก้อนหินกับลุงศักดิ์นะใบนี้นี่รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่วะดูตลาดก่อนคือหลวงไข่ต้องบอกเลยในหลวงไข่นี่แทบจะเป็นสายฟรีสายฟรีจริงๆเติมตอนแรกแป๊บเดียว800สรุปไม่ได้อะไรเลยได้แต่อากาศนี่ท่านผู้ชมมันอยู่ที่ 350,000 เพชรครับท่านผู้ชมถ้าให้ตีโดยประมาณนะท่านผู้ชมก็น่าจะประมาณ 30,000 บาทไทยเอาคร่าวๆนะหลวงไก่ก็ไม่ค่อยช่ำนะเพราะหลวงไก่ไม่เคยซื้อของที่เป็นเพชรเลยเราก็เล่นสนุกสนุกของเราเนี่ยอ๋อมีคนดั้มราคาลงมานะนี่จาก 470,000 เป็น 350,000 นะก็ไม่รู้นะว่าจะมีสุลต่านมาดึงของเราไหมแต่ลำพังได้หลวงไก่ใช้เองหลวงไก่ไม่เอาแพงเกินเรายาจกข้างถนนเนี่ยหลวงไก่ว่าได้ออกมาซื้อของถูกใจนี่ก็เป็นบุญหัวจังแล้วเนี่ยนี่อะไรลาวมีเกวียมข้ามเซิร์ฟกันลาวได้หลวงไก่เล่นหลังเพื่อนเซิร์ฟก็หลังๆสู้มือได้หรอเอาเริ่มมีของจุ่มมาแล้ว อย่าไปออกได้แล้วใช่ไหมนี้ ทุ่ม100 ครั้งได้แน่นอน ไม่ได้แดกหลวงไข่หรอก จริงๆงั้นเราอยากจะตุนก็ได้ ไว้เวลาของมันขาดเวลาคนไม่ลงดันสตูปแล้วไปลงดันอื่นนี่ของมันอาจจะขาดตลาดก็ได้ อันนี้ใครก็ไม่รู้แต่หลวงไข่ว่าจะลองขายเล่นๆดูก่อน ถ้าขายไม่ออกก็เดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวค่อยขายก็ได้เพราะหลวงไข่ไม่ได้รีบเทพอะไรขนาดนั้น เราก็เล่นสนุกกับเพื่อนแบบบ้าๆโง่ๆไปโอเคนะท่านผู้ชมเรามาดูสถิติราคามันก็ค่อนข้างจะ drop ลงมาเรื่อยๆ ตอนแรกๆโอ้โหขึ้นไปเกือบจะ 500K ได้เลย บ้าไม้การ์ดใบเดียวที่50,000ตายเลยเฮ้ยราคามันเคย drop มาจนถึง180,000 190,000ด้วยเหรอคือที่เอามาขายไม่ใช่อะไรกลัวจะเอาไปเสียบเสื้อตัวเองมันขายไม่ได้ทีหลัง เราอย่าไปตัดราคาเขาเยอะ เราต้องจัดราคาแบบฉลาดฉลาด 349,999 บาทขายถูกกว่าเขาบาทเดียว มันเป็นความฉลาดของหลวงไข่เองแหละ ตั้งขายต่ำสุด50,000นะ ตั้งขายสูงสุด600,000เนี่ยหลวงไข่เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยตั้งขายนะอ่ะมาลองดูกันนะครับว่าจะออกหรือไม่ออก มีอะไรผิดพลาดไหมวะ ขายผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนได้เลย กดไปแล้วสิ่งที่คุณขายเป็นสินค้าแรที่ล้ำค่าสุดๆ ดังนั้น ตลาดกลางจึงได้บริการประกาศเซิร์ฟแก่คุณแย่ต้องใช้ 1,000 มาประกาศให้มันหล่อๆหน่อยเพราะหลวงไข่กำลังขายของเทพอยู่บ้าไม้ นักผจญภัยหลวงไข่แมวได้ตั้งขายสตูปการ์ดเดย์ที่ศูนย์ไดมอนด์ในตลาดแค่นี้ก็หล่อแล้วอ่ะ สินค้าหายากสุดๆอยากได้ก็รีบไปเก็บมานะ เอาเป็นว่าฝากไว้ที่ตลาดกลางก่อนนะก่อนที่หลวงไข่จะทำอะไรผิดพลาดไป ตัดราคาเขาบาทหนึ่ง <laughs> อย่างเกรียน แต่ถ้าให้เขาเลือกกดระหว่าง350,000กับถูกกว่าบาทนึงเขาก็ต้องกดหลวงไข่ถูกไหมอ่ะหลวงไข่ที่ต้องขอบคุณในก้อนหินเลย ไม่รู้อีขอบคุณมันพือดีแล้วเนี่ยกราบตีนก็ไม่รู้มันรับไหมหลวงไข่จะทิ้งประดับไว้สัก3ชิ้นนะเป็นประดับขาวเราจะตีบวกยันบวก6บวก7อะไรไปเลยนะ เอาไว้ปลุกอเวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะเปลี่ยนคาถาเราอาจจะใช้คาถาทองเลยก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะส่วนรองเท้ากับเสื้อนี้หลวงไข่ว่าจะใช้เซตเมอร์ฟี่ไหนก็ยังสะสมเหรียญในกิวอยู่มันยังไม่ได้รักก้อนหินขึ้นมาเลยในวันนี้หลวงไข่นั้นอยากได้อะไรบอกหลวงไข่นะหลวงไข่จะได้หมดนั่นอารมณ์ดีนี่นั่งยิ้มทั้งวันนี่ตาลอยแล้วเคี้ยวใบต้มปลืนไปหน่อยโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะมากันเล่นๆนะถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องกับหลวงไข่ด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหลวงไข่และท่านที่สนใจติดตามหลวงไข่ใน Facebook ก็ไปตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับก็เพจชื่อว่าหลวงไข่สายแข็งนะฮะหลวงไข่จะทำคอนเทนต์ exclusive อีกประเภทหนึ่งอยู่ที่นั่นนะฮะถ้าสนใจก็แวะไปชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับเฮ้ยโย